น้ำมันเมล็ดชา ประโยชน์มากมี สรรพคุณมากมาย น้ำมันเมล็ดชา หรือที่เรียกว่า Camellia Oleifera Seed Oil ผลิตมาจากเมล็ดในผลของต้นชาน้ำมัน ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก ช่วยป้องกันได้สารพัดโรค ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด อีกทั้งยังไม่มีกรดไขมันทรานส์ มีไขมันอิ่มตัวต่ำ และมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง จึงเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ และมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการดังนี้ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง น้ำมันเมล็ดชาสามารถทนต่อความร้อนได้ถึง สองร้อยห้าสิบสอง องศาเซลเซียส จึงสามารถนำมาประกอบอาหารได้ทั้งผัดและทอด โดยที่น้ำมันจะไม่ทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้ ช่วยลดการอักเสบ น้ำมันเมล็ดชา มีโอเมก้า หก ซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวอยู่ประมาณ สิบสามถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิว เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหนัง มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ น้ำมันเมล็ดชา มีโอเมก้า เก้า หรือที่เรียกว่ากรดโอเลอิก ซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งในน้ำมันเมล็ดชา มีสูงถึง แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยป้องกันภาวะความดันโลหิตสูง บำรุงหัวใจ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน อีกทั้งยังช่วยให้ร่างกายเผาผลาญสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม น้ำมันเมล็ดชา มีโอเมก้า สาม หรือกรดแอลฟาไลโนเลอิก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ มีประโยชน์ช่วยบำรุงสมอง ช่วยระบบความจำ ทำให้ความจำดี ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมหรือโรคอัลไซเมอร์ ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดและการอุดตันของเส้นเลือด น้ำมันเมล็ดชา มีวิตามินอี ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดและการอุดตันของเส้นเลือด ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัยได้อีกด้วย